นะสองอาทิตย์มาโดนครูด่าตลอดใช่ไหมเหรอเฮ้ยจะกิ่ง ใช่ไหม เนี่ยหน้าบูดตลอดเลย <laughs> หน้าบูดตลอดเลยเออ
ควยดูเขาจะหมุนให้ดูแล้วพวกดูฝีมือควยทุกคนอย่า
อืม อืม
เอาหยุด โอ๊ย ไอ้แก
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะกล้ารูดลงไปไหม เออไอ้ไอ้มันจะไม่ใช่ผู้หญิงเออกูจะไปไปเออ อืม ฮะ
แม่สงสารเขาบ้างเถอะ
ไหน อ๋อขี้ไก่ หรือเนี่ยจะบอกว่าคนแต่พอเด็ก เออแต่ถ้านั่งมันถลายไปอยู่นี่น่ะถ้านั่งแต่ถ้า ใช้ไม้นั่งปั๊บโอ้ยิ่งดีแต่ถ้ากางเกงจะขาด <laughs> เกงขาดตูดแหละ เออ อืม เออ ลงไปมันขึ้นยากอย่าเอินมันขึ้นยากนู่นขึ้นปั๊บมันชัน
ป้าเพราะว่ากว่าเราจะลงไปถึงกางเกงขาดแล้วนะ
อืม อืม หายแล้วมาแล้วติดโควิดอืม
ใครคะ
ครูสุดารัตน์ที่หายไปอะครูสุดารัตน์ติดโควิด <laughs> เออ ฮะ เออ ผมไม่อยู่กับแกไหมนะผมไม่เป็นอ่ะ ผมอยู่กับแกก็อยู่ไปที่ไปจันทร์น่ะอยู่กินกับแกอยู่มาไอ้ไปอยู่ด้วยกันแกติดแกไปติดมาจากไอ้ครูโรงเรียนอื่น ครูโรงเรียนบ้านโคกเบงลูกศิษย์แกอะไรคนแถวนั้นแหละ ครับไปเที่ยวจันทร์ เหมือนอยู่โรงเรียนเราไอ้แต่ลูกเสือเขาก็ติดกันผมก็ไม่โดนไอ้ไอ้ยิ่งพระป่าอีกว้าวไม่โอ้อีก <laughs> ก็ไอ้ที่ติดไอ้พวกไปตั้งกินในห้องแอร์ ตลอดลูกเสือก็เหมือนกัน อืม อ่ะ ครูไหน
เกี่ยวอะไรกับ
โอ้ผมนะโอ้อันนี้ก็สายแข็งครูอิงเขามีแต่ไอ้เหล้าขาวกับไอ้ไอ้ไอ้โสมอะไรก็ไอ้ ไอ้ของเขานะโสมอะไรเขากับของยีสอดเออแล้วเขาก็กินเหล้าขาวโสมโสมกันแหละ <laughs> นี่อะไร โอ้เหล้าขาวกินแต่เหล้าขาวเลยไปกี่ใหญ่เลยโอ้ เออ เออ
เอาก็บอกว่าใครกล้าสาดไปเลย
อะไร